ห้า อาหารที่สามารถล้างพิษและขจัดไขมันออกจากตับ เพิ่มสุขภาพตับของคุณด้วยอาหารที่อุดมด้วยสารอาหารเหล่านี้ ตับเป็นอวัยวะที่ซับซ้อนขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ทางด้านขวาบนของช่องท้องทำหน้าที่สำคัญต่างๆในร่างกายได้แก่ การล้างพิษ ตับมีบทบาทสำคัญในการกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยจะประมวลผลและกรองสารที่เป็นอันตราย เช่นแอลกอฮอล์ยาและสารพิษจากสิ่งแวดล้อมแล้วเปลี่ยนให้เป็นสารประกอบที่เป็นอันตรายน้อยกว่าที่สามารถขับออกจากร่างกายได้ การเผาผลาญ ตับมีบทบาทสำคัญในการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตไขมันและโปรตีน ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด โดยการผลิตและเก็บกลูโคสและปล่อยเข้าสู่กระแสเลือดตามต้องการตับยังผลิตน้ำดี ซึ่งจำเป็นต่อการย่อยและดูดซึมไขมัน การจัดเก็บ ตับจัดเก็บสารอาหารที่สำคัญ เช่นวิตามินเกลือแร่และไกลโคเจน ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของกลูโคสที่ร่างกายสามารถนำไปใช้เป็นพลังงานได้เมื่อจำเป็น การสังเคราะห์ ตับมีหน้าที่ผลิตสารสำคัญหลายชนิด รวมทั้งโปรตีน เช่นอัลบูมิน และปัจจัยการแข็งตัวของเลือดและคอเลสเตอรอล การทำงานของภูมิคุ้มกัน ตับเป็นส่วนสำคัญของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายช่วยต่อสู้กับการติดเชื้อและสร้างปัจจัยภูมิคุ้มกัน ที่ช่วยปกป้องร่างกายจากสารอันตราย การควบคุมฮอร์โมน ตับมีส่วนร่วมในการควบคุมฮอร์โมนต่างๆในร่างกายรวมทั้งอินซูลินและฮอร์โมนเพศ โดยรวมแล้วตับมีบทบาทสำคัญในการรักษาสุขภาพ โดยรวม และความเป็นอยู่ที่ดีของร่างกาย การทำงานของมันซับซ้อน และเชื่อมโยงกันและการหยุดชะงักของการทำงานตามปกติอาจส่งผลร้ายแรงต่อร่างกาย การรับประทานอาหารที่สมดุลและดีต่อสุขภาพ ซึ่งรวมถึงอาหารที่มีสารอาหารหนาแน่นหลากหลาย สามารถสนับสนุนสุขภาพของตับและช่วยในการกำจัดไขมันออกจากตับต่อไปนี้คือ ห้า ตัวอย่างอาหารดังกล่าว หนึ่ง ผักใบเขียว ผักใบเขียวเช่นผักโขมคะน้าและผักกระหล่ำปลีอุดมไปด้วยสารต้าน อนุมูลอิสระ และสารประกอบจากพืชที่ช่วยปกป้องตับจากการถูกทำลาย และลดการอักเสบ ผักใบเขียวคือกลุ่มของผักที่มีพืชหลากหลายชนิด เช่นผักโขมคะน้าผักกระหล่ำปลีและผักกาดหอมมักมีแคลอรี่ต่ำ และมีสารอาหารสูง เช่นวิตามิน เอ ซี เค และโฟเลต รวมทั้งมีแร่ธาตุเช่นเหล็กและแคลเซียม ผักเหล่านี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสารประกอบที่ช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหายที่เกิดจากโมเลกุล ที่เป็นอันตรายที่เรียกว่าอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระสามารถนำไปสู่การอักเสบ ซึ่งอาจนำไปสู่ความเสียหายของตับเมื่อเวลาผ่านไป นอกจากสารต้านอนุมูลอิสระแล้ว ผักใบเขียว ยังอุดมไปด้วยสารประกอบจากพืชเช่นฟลาโวนอยด์และแคโรทีนอยด์ ซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีคุณสมบัติต้านการอักเสบสารเหล่านี้อาจช่วยลดการอักเสบในตับ ซึ่งสามารถช่วยปรับปรุงการทำงานของตับ และลดความเสี่ยงของโรคตับ โดยรวมแล้วการใส่ผักใบเขียวลงในอาหารของคุณเป็นวิธีที่ดีในการสนับสนุนสุขภาพตับและสุขภาพ โดยรวมอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือต้องทราบว่าผักใบเขียวเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถรักษาโรคตับหรือทดแทนการรักษาทางการแพทย์ได้หากคุณมีข้อกังวลเกี่ยวกับสุขภาพตับของคุณสิ่งสำคัญคือต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ สอง ผักตระกูลกะหล่ำ ผักต่างๆ เช่น บรอกโคลีกะหล่ำดอกและกะหล่ำดาวมีสารประกอบที่สนับสนุนการทำงานของตับและช่วยในการกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย ผักตระกูลกะหล่ำคือกลุ่มของผักที่ประกอบด้วยบรอกโคลีกะหล่ำดอกกะหล่ำดาวคะน้าบกชอย อารูกูลากะหล่ำปลีและผักใบเขียวอื่นๆ ผักเหล่านี้อุดมไปด้วยสารอาหาร เช่น วิตามินแร่ธาตุไฟเบอร์ และสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย ผักตระกูลกะหล่ำยังมีสารประกอบที่เรียกว่ากลูโคซิโนเลต ซึ่งจะถูกเปลี่ยนเป็นสารประกอบที่ออกฤทธิ์ทางชีวภาพที่เรียกว่าไอโซไทโอไซยาเนตและอินโดลระหว่างการย่อยอาหาร พบว่าสารประกอบเหล่านี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการ รวมทั้งสนับสนุนการทำงานของตับและช่วยในการกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย ตับมีบทบาทสำคัญในการกำจัดสารพิษออกจากร่างกายเมื่อเรากิน หรือดื่มอะไร ตับจะเผาผลาญและกำจัดสารอันตรายออกจากร่างกายสารประกอบที่พบในผักตระกูลกะหล่ำแสดงให้เห็นว่า สนับสนุนการทำงานของตับ และเพิ่มความสามารถของตับในการล้างพิษสารอันตราย นอกจากสนับสนุนการทำงานของตับแล้ว ผักตระกูลกะหล่ำยังเชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่ลดลงของมะเร็งชนิดต่างๆ รวมถึงมะเร็งเต้านมมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งปอดและมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักสารประกอบที่พบในผักเหล่านี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีคุณสมบัติต้านมะเร็งเช่นลดการอักเสบและยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็ง โดยรวมแล้วการใส่ผักตระกูลกะหล่ำในอาหารของคุณมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายรวมถึงสนับสนุนการทำงานของตับและช่วยในการกำจัดสารพิษออกจากร่างกายตลอดจนลดความเสี่ยงของมะเร็งบางชนิด สาม กระเทียม กระเทียมมีสารประกอบที่ช่วยกระตุ้นเอนไซม์ตับที่ทำหน้าที่กำจัดสารพิษและปรับปรุงการทำงานของตับ กระเทียมเป็นพืชที่อยู่ในตระกูลเนลิอัม ซึ่งรวมถึงหัวหอมหอมแดงและกุ้ยช่ายฝรั่ง ด้วยกระเทียมถูกนำมาใช้เป็นเวลาหลายศตวรรษ ทั้งในการทำอาหารและการรักษาโรค เนื่องจากมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย ประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างหนึ่งของกระเทียมคือความสามารถในการปรับปรุงการทำงานของตับกระเทียมมีสารประกอบที่เรียกว่าอะลิซิน อะลิอิน และอะโจอีน ซึ่งพบว่ากระตุ้นเอนไซม์ตับที่ทำหน้าที่กำจัดสารพิษออกจากร่างกายเอนไซม์เหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการล้างพิษของตับและมีบทบาทสำคัญในการกำจัดสารอันตรายออกจากร่างกาย เมื่อบริโภคกระเทียมสารประกอบเหล่านี้จะถูกย่อยสลายเป็นสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพ ซึ่งจะเข้าสู่กระแสเลือดและไปถึงตับเมื่ออยู่ในตับสารประกอบเหล่านี้จะกระตุ้นการผลิตเอนไซม์ล้างพิษเช่นกลูตาไทโอนเอส ซานสเฟอเรส และคาตาเลสเอนไซม์เหล่านี้ช่วยย่อยสลายสารพิษและกำจัดออกจากร่างกายปรับปรุงการทำงานของตับและส่งเสริมสุขภาพโดยรวม นอกจากความสามารถในการปรับปรุงการทำงานของตับแล้วกระเทียมยังพบว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพอื่นๆ เช่นลดการอักเสบลดระดับคอเลสเตอรอลและเพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน สิ่งสำคัญคือต้องสังเกตว่าแม้ว่ากระเทียมจะเป็นส่วนเสริมที่มีประโยชน์ต่ออาหารเพื่อสุขภาพแต่ก็ไม่ควรใช้เป็นวิธีเดียว ในการรักษาปัญหาตับหรือสภาวะสุขภาพอื่นๆ หากคุณกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับตับหรือปัญหาสุขภาพอื่นๆ จำเป็นต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพเพื่อรับการวินิจฉัยและการรักษาที่เหมาะสม สี่ ผลเบอร์รี่ ผลเบอร์รี่เช่นบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ และราสเบอร์รี่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องตับจากการถูกทำลายและลดการอักเสบ ผลเบอร์รี่เป็นกลุ่มผลไม้ขนาดเล็กหลากสีสันที่ขึ้นชื่อว่ามีรสหวานและมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายเบอร์รี่ที่พบมากที่สุดบางชนิดได้แก่บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ และแครนเบอร์รี่ ผลเบอร์รี่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งเป็นสารที่ช่วยปกป้องร่างกายจากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระเป็นโมเลกุลที่ไม่เสถียรซึ่งสามารถก่อให้เกิดความเสียหายต่อเซลล์รวมถึงเซลล์ในตับเมื่อตับสัมผัสกับสารพิษเช่นแอลกอฮอล์หรือสารมลพิษจะเกิดอนุมูลอิสระซึ่งทำให้ตับเสียหายและอักเสบได้ สารต้านอนุมูลอิสระที่พบในผลเบอร์รี่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้ลดความเสี่ยงของการทำลายตับและการอักเสบนอกจากนี้คุณสมบัติต้านการอักเสบของผลเบอร์รี่ยังสามารถช่วยลดการอักเสบของตับช่วยปกป้องตับจากการถูกทำลาย การศึกษาพบว่าการบริโภคผลเบอร์รี่โดยเฉพาะบลูเบอร์รี่และสตรอเบอรี่อาจส่งผลดีต่อสุขภาพตับตัวอย่างเช่นการศึกษาที่ตีพิมพ์ใน Journal of Nutrition พบว่าการบริโภคสารสกัดบลูเบอร์รี่ช่วยลดการอักเสบของตับและปรับปรุงการทำงานของตับในหนูที่กินอาหารที่มีไขมันสูง โดยรวมแล้วการใส่ผลเบอร์รี่ในอาหารของคุณจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายรวมถึงปกป้องตับจากความเสียหายและลดการอักเสบคุณสามารถเพลิดเพลินกับผลเบอร์รี่สดหรือแช่แข็งและสามารถเพิ่มลงในสมูทตี้โยเกิร์ตข้าวโอ๊ตหรือรับประทานเป็นของว่างเพื่อสุขภาพได้ด้วยตัวเอง ห้า ปลาที่มีไขมัน ปลาที่มีไขมัน เช่นปลาแซลมอนปลาซาดีน และปลาแมคเคอเรลอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าสาม ซึ่งแสดงให้เห็นว่าช่วยปรับปรุงการทำงานของตับและลดการอักเสบ ปลาที่มีไขมันเป็นปลาชนิดหนึ่งที่อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าลบสามปลาที่มีไขมันบางประเภทที่พบมากที่สุดได้แก่ปลาแซลมอนปลาซาดีนปลาแมคเคอเรลและปลาเทรากรดไขมันโอเมก้าสามเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อสุขภาพโดยรวมและพบว่ามีประโยชน์มากมายสำหรับตับ ตับมีบทบาทสำคัญในการประมวลผลและกำจัดสารพิษออกจากร่างกายเมื่อตับสัมผัสกับสารพิษจะเกิดการอักเสบซึ่งทำให้ตับถูกทำลายเมื่อเวลาผ่านไปพบว่ากรดไขมันโอเมก้าสามมีคุณสมบัติต้านการอักเสบซึ่งสามารถช่วยลดการอักเสบของตับและปกป้องตับจากการถูกทำลาย นอกจากคุณสมบัติต้านการอักเสบแล้วกรดไขมันโอเมก้า สาม ยังพบว่าช่วยปรับปรุงการทำงานของตับอีกด้วย การศึกษาพบว่าการบริโภคปลาที่มีไขมัน หรืออาหารเสริมโอเมก้า สาม สามารถช่วยปรับปรุงระดับเอนไซม์ตับซึ่งเป็นตัวบ่งชี้การทำงานของตับ งานวิจัยชิ้นหนึ่งที่ตีพิมพ์ใน American Journal of Clinical Nutrition พบว่าการบริโภคอาหารเสริมโอเมก้า สาม ช่วยปรับปรุงการทำงานของตับในผู้ที่เป็นโรคไขมันพอกตับที่ไม่มีแอลกอฮอล์ ซึ่งเป็นภาวะที่ไขมันส่วนเกินสะสมในตับนำไปสู่การอักเสบและความเสียหาย โดยรวมแล้วการใส่ปลาที่มีไขมันลงในอาหารของคุณสามารถมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายรวมถึงปรับปรุงการทำงานของตับ และลดการอักเสบ American Heart Association แนะนำให้บริโภคปลาที่มีไขมันอย่างน้อย สอง ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อให้ได้รับกรดไขมันโอเมก้า สาม ที่แนะนำหากคุณไม่ชอบทานปลาคุณก็สามารถหาโอเมก้า สาม ได้จากแหล่งอื่นๆ เช่นเมล็ด แฟลกเมล็ดเจียและวอลนัท สิ่งสำคัญคือต้องทราบว่าไม่มีวิธีการใดวิธีหนึ่ง ที่เหมาะกับทุกคนในการดูแลสุขภาพตับและบุคคลที่เป็นโรคตับหรือมีอาการป่วยอื่นๆ ควรปรึกษากับบุคลากรทางการแพทย์ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนแปลงอาหารอย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้นหากคุณชอบเนื้อหาในช่องนี้โปรดสละเวลาสักครู่เพื่อกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe การสนับสนุนของคุณมีความหมายทุกอย่างสำหรับเราและช่วยให้เป็นกำลังใจว่าจะสามารถสร้างเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมเพื่อให้คุณเพลิดเพลินต่อไปได้ขอบคุณครับ